สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคนกลับมาพบกับการคัดลายมืออีกครั้งนะคะ ครั้งที่แล้วเราคัดลายมือตัวดอชฎาไปแล้วเนาะวันนี้เราจะมาคัด ลายมือตัวอักษรฏอปฏักนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันนิดเดียว เนื่องจากว่าฏอปฏักมี2หยักนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เราเริ่มต้นที่การเขียนหัวตัวอักษรเต็มวงนะคะ จากนั้นลากเส้นขึ้นไป1ส่วนครึ่ง แล้วทะแยงมุมขึ้นไปด้านบนนะคะทำเป็นปากตัวอักษรแล้วลากซ้าย ปากไม่เกินเส้นตรงนี้นะคะนักเรียนน่าจะจำได้กันแล้วเนาะพอเราทำปากเสร็จแล้วเราโค้งหลังคาความกว้าง2ช่องนะคะ หยุดที่ตรงนี้นะคะซึ่งตรงกับปากฝั่งนี้นะคะ แล้วลากเส้นตรงยาวลงมาเลยบรรทัดล่างลงมา2ช่องนะคะ จากนั้นทำหยักนะคะหยักตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มีความกว้าง1ช่องนะคะก็คือหยักขึ้นครึ่งช่องและหยักลงครึ่งช่องนะคะ จากนั้นม้วน ขมวดเป็นวงกลมนะคะม้วนเข้าไปนะคะความกว้าง2ช่องความสูง1ช่อง ม้วนแล้ว ปลายของหางจะ อยู่ที่เส้นนี้นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ เขียนหัววงกลมนะคะหัวตัวอักษรเป็นวงกลมลากเส้นขึ้นไป1ช่องครึ่งนะคะจากนั้นทะแยงมุมขึ้นไปถึงเส้นด้านบน ลากไปทางซ้ายนะคะแล้ว โค้งเป็นหลังคาความกว้าง2ช่อง ลากเส้นตรงยาวลงมาเลยบรรทัดล่างสุดมา2ช่องนะคะแล้ว ทำหยัก ขึ้นครึ่งช่องลงครึ่งช่องนะคะนักเรียนสังเกตว่าหยักจะอยู่ใน1ช่องพอดีเนาะ เสร็จแล้วขมวดปมนะคะความกว้าง2ช่องความสูง1ช่อง หางเลยขึ้นไปถึงเส้นตรงนี้เดี๋ยวเราไปลองเขียนกันดูนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราลองไปเขียนกันดูเลยนะคะ เริ่มต้นการเขียนหัวตัวอักษรเป็นวงกลมนะคะเต็มช่องนะคะ แล้วลากเส้นขึ้นไป1ช่องครึ่งนะคะ จากนั้นทะแยงมุมขึ้นไปด้านบนทำเป็นปากตัวอักษรลากไปทางซ้ายนะคะ แล้วโค้งเป็นหลังคา ความกว้าง2ช่องโค้งเสร็จแล้วลากตรงลงมานะคะเลยบรรทัดล่างสุดมา2ช่อง จากนั้นทำเป็นหยักขึ้น ลงใน1ช่องแล้วขมวดปมความกว้าง2ช่องความสูง1ช่อง หางของปมนะคะไปอยู่ เลยขึ้นบรรทัดนิดนึงไปอยู่ที่อีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เขียนหัวอักษรเป็นวงกลมนะคะ ลากขึ้นไปด้านบนนะคะ1ส่วนครึ่ง จากนั้นทะแยงมุมไปเส้นข้างบน แล้วก็ลากไปทางซ้ายทำเป็นปากตัวอักษร โค้งหลังคานะคะ โค้งๆเลยนะคะ ให้สมดุลกันถึงเส้นนี้ แล้วลากเส้นตรงลงมานะคะ เลยบรรทัดล่างสุดลงมา2ช่อง จากนั้นขมวดเป็นหยัก ทำเป็นหยักขึ้นไปครึ่งช่องลงมาอีกครึ่งช่องความกว้างนะคะ ความสูง1ช่อง แล้วขมวด ความกว้าง2ช่อง ความสูง1ช่อง ลากเลยบรรทัดนี้ขึ้นไปถึงเส้นนี้นะคะ เท่านี้เองนักเรียนลองไปเขียนกันดูแล้วอย่าลืมส่งให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ